สวัสดีครับวันนี้มาชมตะกรุดหนังเสือครับแต่สองดอกนี้บอกก่อนว่าลูกค้าบูชาแล้วนะครับให้ดูเฉยๆดอกนี้จะเป็นดอกจัมโบ้นะครับปกติแล้วจะไม่มีนะครับจะเป็นไซส์ธรรมดาแบบนี้นะครับ สี่จุดห้า ซมครับอันนี้ดอกพิเศษนะครับ หกจุดห้า ซมครับลูกค้าดูครับแล้วก็ปอกตะกรุด แท้จากทางวัดเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับให้ดูขนาดครับ ความอ้วนของดอกใช้ความอ้วนแล้วกันนะฮะจะอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า ซมแล้วก็ถ้าดอกเล็กนี่จะอยู่ หนึ่งจุดสาม ซมครับดอกใหญ่ จัมโบ้แบบนี้มีให้บูชาอีกหนึ่งดอกนะครับผมแบ่งให้บูชากันนะครับแล้วก็ดอกสั้นแบบนี้ก็ยังมีบูชานะครับขนาด นะครับ สี่จุดห้า ซมครับ รับประกันแท้ทันหลวงพ่อเปิ่นปลุกเสกนะครับปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ครับ ใครหาตะกรุดหนังเสือแท้ๆแบบนี้อยู่มีโลหะนะครับวัดบางพระอยู่ด้านในด้วยแบบนี้นะครับทักแชทมาได้เลยนะครับยินดีให้บริการทุกท่านวันนี้ต้องไปก่อนครับลูกค้านะครับอย่าลืมทักมานะครับ